สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จะมา
อ้อนี่ทางช่องสองด้วยในอีสาน
สอนใช้สูตร pokemon light
พ่อนี่ใช่นุ่นหรือเปล่า
platinum สูตรลูกอมกับสูตร masterball
ดีๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยโค้ดนี่คือโค้ด
นี่ลำดวน
โอเค พร้อมแล้วก็มาเริ่มเลยฮะ อย่างแรกคือเนี่ยผมจะให้โค้ดไว้ copy ไปฮะ
เดี๋ยวพ่อเดียวกันแน่เลย
ครับ กดที่
ต้นวรนุช
เข้าเกมมาอะไรหมดแล้วใช่ไหมฮะ กด cheat
เขาดังใหญ่เลยนะ
แล้วก็ cheat list
ตอนนี้ลืมลำยองไปเลยเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วก็กด Game Shark
พ่อพัดลมตัวนี้มันแรงดี
แล้ว แล้วก็ไปที่โค้ดแล้วก็ไปอันนี้เป็นตั้งชื่อนะฮะ
อ๋อพิมรู้แล้วทำไมพัดลมตัวสีฟ้าตัวนั้นของพ่อ
จะใส่ชื่อเออ
ทำไมมันแรงไม่พัดเท่านี้เพราะว่า
Master Ball
ใบพัดเล็กกว่า
มันเริ่มจะหมดแล้วไงใช่ไหมล่ะ
เปล่าใบพัด
ก็ใส่โค้ดนี้ไปฮะโค้ดตรงนี้
นั่นแหละใบพัดพ่อต้องเอาไป
ไม่ใช่ใส่หมดเลยอย่างนี้โอเคแค่นี้ก็ได้โค้ดหนึ่งต่อไป
พ่อตรงนี้สวยไหมนกเนี่ยนกสินใจ
rare candy สุดเป็นลูกอมนะโอเค แล้วก็เออโค้ดเหมือนเดิม ไม่ใช่โค้ดเหมือนเดิมดิ
อ้าววรนุชดั้งโด่งจัง
อีกโค้ดนะ โอเค แล้วก็ฮะ item pc คือทุกอย่างในเอนี้จะเก้าเก้าหมดเลย ไอ้นี่มันจะเก้าเก้าหนึ่งถึง สูตรดี เยี่ยม จริงๆโอเค เพื่อนทักมาฮะอย่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ แล้วกดโอเค เรียบร้อย สูตรทำงานไหม ลองเข้าไปดูเลยทำงานนะฮะทำงานชัวร์ เนี่ย ไม่ฮะ ตอนแรกคือ กดที่ พี ซี แล้วกดเลื่อนไปที่เออช่องที่สองฮะคือ ชื่อของเราแล้วก็มันจะเขียนว่า พี ซี แล้วก็กด Windows Item นี่ฮะ
ตั้งแต่รุ่นยังสวย
เห็นไหม เห็นไหม Master Ball Master Ball เอาไปกี่อันดี มีก็มีกันนะ นี่ฮะ เราก็ได้มาแล้ว Master Ball ส่วนนี้เป็นบั๊กเอาไว้เอาไปกี่อันก็ได้ฮะ เออ ใช่ บั๊ก เนี่ย เราก็ได้มาแล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ฮะ rare candy เนี่ยมาปั๊มได้กันได้เลย นี่ก็ Master Ball <laughs> เนี่ย สูตรใช้งานได้ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่มีอะไรแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ อุ้ยอุ้ยไปสิ โอเค สวัสดีครับ